คนเมืองจันทบุรี พูดกี่ทีก็ต้องมีหิลงท้าย ถ้าถามว่าฉันจะไปไหน ต้องพูดอย่างนี้ไง ไปไหนมา คนบ้านฉันนะพูดกันดีดี
สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่จังหวัดจันทบุรีวันนี้เรามีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนพนักงานเขตจันทบุรีนะซึ่งบริหารงานโดยคุณไพวันจันทแสนนะครับ ซึ่งทราบว่านะในส่วนของคุณไพวันเองนะได้มีการพัฒนาที่ดีขึ้นกว่าในอดีตนะวันนี้เลยถือโอกาสมาเยี่ยมเยือนนะครับวันนี้ผู้ช่วยไพวันนะจะพาเราเยี่ยมชมนะครับนะภายในเขตว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างนะแต่ตอนนี้ต้องมองหาผู้ช่วยไพวันก่อน นะครับ ผู้ช่วยไพวันอ๋ออยู่นี่เองนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะเดี๋ยวต้องขอสัมภาษณ์ก่อนนะวันนี้นะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นก็เลยอยากจะเยี่ยมชมนะครับวันนี้ก็คงจะต้องให้ผู้ช่วยนะพาเยี่ยมชมนะว่าภายในเขตมีการพัฒนาอย่างไรบ้างนะครับ
ได้เลยครับผมก็ยินดีอย่างยิ่งนะที่มาเยี่ยมศูนย์จันทบุรี
โอเค นะฮะ โอ้ยินดีเลยครับครับ
เดี๋ยวพาเยี่ยมชมนะฮะ นี่ก็จะเป็น มุมอีกมุมหนึ่งนะอันนี้เป็นมุมรองเท้าพนักงานนะก็จะมีการจัดระเบียบเรียบร้อยนะครับส่วนรองเท้า เล่นไม่มีพนักงานไหนก็จัดสรรหาให้
อ๋อ
นะครับ
เรียกได้ว่า เป็นอย่างแรกที่มาเจอนะครับเพราะว่าแต่ละเขตบางครั้งนะพนักงานนะครับใส่รองเท้าแล้วนะครับมีกลิ่นอับบ้างหน้าฝนบ้างนะครับอันนี้ซื้อชั้นมาเสร็จสับเรียบร้อยนะและยังไม่พอนะซื้อรองเท้าให้พนักงานด้วยนะ
ใช่ครับ นี่
อันนี้ต้องบอกเลยนะครับมาสัมผัสครั้งแรกเนี่ยก็มองเข้าไปแล้วเห็นนะถึงความเป็นระเบียบเรียบร้อยจริงๆนะครับ เดี๋ยวคงให้ผู้ช่วยแนะนำต่อเลย อ๋อมีที่ บอกเสร็จสับเรียบร้อยนะครับว่าเขตปลอดบุหรี่นะฮะ
อันนี้เป็นเขตที่ปลอดบุหรี่ห้ามดูดบุหรี่เลยติดป้ายเรียบร้อย
ห้ามสูบบุหรี่นะครับภายในบ้านด้วยนะครับ
อันนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ทำงานไว้ปริ้นยอดนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เซ็นไม่เลี้ยงที่เซ็นไม่เลี้ยงนี่ผมก็จะเตรียมปากกาไว้เลย
อ๋อ
นะครับ
นะฮะใครไม่มีปากกานะครับไม่ต้องไปหาแล้วจับแล้วก็ลงเวลาได้เลยนะฮะ
ปากกาไว้เลย ส่วนบอร์ดนี้ก็จะเป็นบอร์ดนะฮะไว้สำหรับยอดการแข่งขันนะครับว่าศูนย์เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่เนี่ยก็จะมีหมดนะครับ
ทราบความเคลื่อนไหวด้วย
ครับผมอันนี้ด้านบนนะครับก็จะเป็น รูปประธานของเราเองนะครับ ก็ผู้การนะครับเวลาประชุมนะก็พนักงานจะได้มีความรู้สึกว่าได้ประชุมกับผู้การมองดูเราอยู่
อ๋อเวลาประชุมนี่หันหน้ามาฝั่งนี้เลยแล้วก็เจอผู้การด้วย
ครับผมนะ เจอผู้การด้วยนะครับประชุมผู้การ
อ๋อวันนี้เหมือนกับผู้การเข้ามาประชุมทุกครั้งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นะโอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ด้วย
ครับผมข้างล่างก็จะเป็นที่ลงยอดนะครับลงยอดส่วนด้านนี้ก็จะเป็น
นะฮะ
ใบราคานะไว้แจ้งพนักงานนะมีบอร์ดประชาสัมพันธ์ใบราคาแล้วก็มี อะไรนะไอ้ที่ว่าค่าคอมมิชชั่นด้วยนะขายได้ชุดเท่าไหร่
อ๋อนี่บอกเสร็จสรรพเลยนะครับวันนี้ราคาสินค้าเท่าไหร่ทุกรายการนะครับมีบอกหมด
นะครับ ครับ
คุณขายสินค้าประเภทไหนบอกด้วยนะฮะจะได้รับ
บอกด้วยหมด
คอมเท่าไหร่นะอ๋อ
ครับผม อันนี้ต่อไปนี่ก็จะเป็นโต๊ะทำงาน นะครับก็จะมีหัวหน้านั่งทำงานตอนเช้านะครับงานที่เหลือมีโต๊ะทำงานออกแบบก็จะมีชื่อติดด้วย
อ๋อ อ๋อ
นะฮะ
มีตำแหน่งบอกชัดเจนเลยนะครับผู้ช่วยผู้จัดการเขตนะครับไพวันจันทแสนนะครับนะมีเก้าอี้2ตัวไว้สำหรับเคลียร์งานนะ
นี้ต่อไป
เรานั่งสบายนะ
นี้ต่อไปนี่ก็จะเป็นมุมพักผ่อนนะของพนักงาน นะครับก็จะมีทีวีนะดูนะมีอันนี้มี VCD ด้วยนะตอนเช้าก็จะมี VCD ไว้ดูนะก็จะเป็น
อ๋อเปิดซีดีนะฮะฝ่ายพัฒนาธุรกิจนะครับช่วงเช้าๆนะครับให้พนักงานได้ดูกันนะครับ
ใช่ครับ ได้ดู นะครับก็นี่มุมนึงก็จะเป็น ยาสามัญประจำบ้าน
อ๋อ
นะครับเอาไว้ที่เดียวเลยนะครับไม่โยกย้ายไปไหนเวลา ไม่สบายนะก็สามารถ มาได้เลยนะ
ก็ถือว่าจำเป็นนะครับเพราะเขตจันทบุรีเนี่ยคือฝนตกบ่อย
ใช่
นะครับนะพนักงานไม่สบายก็มุมนี้เลยนะครับนะฮะปวดหัวก็มียาพาราด้วยนะครับลดไข้
นะฮะก็มุมนี้ก็มีบอร์ดเหมือนกันนะจัดบอร์ดนะอันนี้ก็จะเป็นข้อห้ามนะครับสำหรับนักขายนะเป็นบอร์ดข้อห้ามของหัวหน้าของนักขายหมดเลยนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นต่อไปก็จะเป็นบอร์ดนะฮะอันนี้ก็จะเป็นบอร์ดตารางปฏิบัติงานประจำอาทิตย์นะก็จะมีบอกหมดว่าอาทิตย์หนึ่งทำอะไรมั่ง
อ๋อ ทำอะไรมั่งนะเสร็จสับเรียบร้อยเลยนะครับมีเวรทำความสะอาดนะครับมีทั้งกฎระเบียบของหัวหน้านะครับกฎระเบียบของฝ่ายขายทั้งหมดเลยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ ของปูนะที่
เลขาปูนะส่งมาแล้วก็ติดตรงนี้เลย
ติดเลยฮะติดเลยได้
อ๋อติดเลยนะครับนะ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็น
ก็ได้อ่านข่าวสารด้วย
ลายมือบอสนะบอสมาก็ติดไว้นะเพื่อติดไว้ใจนะครับ
นะ
ส่วนด้านล่างนะก็จะมีการ โชว์สินค้านะเหมือนจากบูธนะปกติก็จะไว้ข้างบนนะครับอันนี้ผมก็เลยคิดออกแบบเอามาข้างล่างพนักงานจะได้เห็นด้วย
เอาตั้งไว้ประจำตรงนี้แหละ
ครับไปประจำเลย
นะเป็นสินค้าของบริษัทที่เปิดตัวใหม่นะครับนะก็เอามาสร้างเป็นแรงกระตุ้นให้กับพนักงานด้วย
นะครับ ครับ
นะผมชอบมากเลยครับตรงนี้นะครับก็คือก็จะมีอะไรนะฮะทั้งราคานะฮะกำกับบอกเลยนะครับค่างวดนะฮะทั้งเงินสดทั้งเงินผ่อนนะฮะติดไว้เสร็จสับเรียบร้อย นะครับนะพนักงานก็จะได้เห็นกระตุ้นได้ นะ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยจริงๆนะฮะ
อันนี้มุมนะนี่ก็จะเป็นมุมห้องน้ำ
นะ อ๋อ
นะครับ
ห้องน้ำนะ
ห้องน้ำนะฮะ
ห้องน้ำเนี่ยผม
ก็
สำคัญมากเลยนะครับผมไปแต่ละเขตเนี่ยไม่ค่อยใส่ใจ
ครับ
นะฮะก็คือสกปรกนะแต่มาตรวจเขตของคุณไพวันรอบนี้นะครับนะเป็น ที่ว่าสะอาดเรียบร้อย
นี่ก็จะมีหัวหน้าดูรับผิดชอบ
นะฮะ ใครครับดูแลห้องน้ำ
หัวหน้าชาลีนะ
อ๋อหัวหน้าชาลีนะฮะ
รับผิดชอบ
หัวหน้าชาลีนะครับทำหน้าที่ดูแลเรื่องของความสะอาด
มุมนี้ก็จะเป็นกล่องนะกล่องสำรองอันนี้ไม่มีเครื่องนะครับกล่องสำรองเพราะว่าเขตจันทบุรีทราบดีว่าฝนตกบ่อยฝนท่วมนะฮะ
ผู้ช่วยก็เลย ทำไงครับ
ซื้อจากพนักงาน
รับซื้อจากพนักงานกล่องละเท่าไหร่ฮะ
20 บาทเองนะครับ
กล่องละ20 บาทเอาไว้นะครับใครกล่องเสียก็ได้เอามาเปลี่ยน
ครับผม
นะครับ เป็นความคิดไอเดียที่ดี
นะฮะอันนี้ต่อไปก็เป็นน้ำนะก็จะติดชื่อไว้เลยนะครับก็เป็นหัวหน้าพรรับผิดชอบ
นะ
น้ำดื่มหมดนี่ก็
นี่
แจกไปเลยอันนี้มุมน้ำดื่ม
นะครับ มีนะฮะมีเห็นนะมีช้อนกาแฟนะชงกาแฟเรียบร้อยเลย
นี่ครับผม
นะครับมีถังขยะนะไว้นะทำเสร็จแล้วเน้นที่ความสะอาดมีผู้รับผิดชอบ
ครับ
นะครับ นี่ถือว่าสำคัญครับนะน้ำดื่มนะ อีกมุมนี้อะไรครับนี่ห้องด้านนอก
อ๋ออันนี้ก็คือจะเป็นห้องครัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องครัว
อ๋อ
อันนี้ก็จะมีห้อยไว้หมดเลยจะเป็นชามกระมังพวกเนี่ยก็จะห้อยไว้เป็นกระทะเป็นหม้อนะครับไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลย
อุปกรณ์แสดงว่าก็คือต้องซื้อเตรียมไว้เลยนะครับนะไม่ว่าหม้อไม่ว่าจานช้อนต้องครบ
เตรียมไว้เลยครับ ต้องครบ ครับเพื่อพนักงานจะได้แบบบางคนก็มาอีสานมั่งจะได้ทำกับข้าวกินเลย
ต้องสำรวจก่อนว่ามีอะไรบ้างข้างในนี้โอ้มีทั้งหมดเลยเครื่องไม้เครื่องมือครกสากมีกระติบข้าวเหนียวด้วยโอ้เขียนกำกับบอกด้วยผงชูรสเนาะที่ขาดไม่ได้
ครับ นี่ฮะ หาเด็ก
ปลาแดก ปลาแดก <laughs> พริกป่นโอ้มะเขือนะเครื่องตำส้มตำทั้งนั้นเลยนะฮะ
ก็จะมีพนักงานนะทำกับข้าวตอนเช้านะอันนี้เนี่ยวันนี้มีอะไรฮะ
ครับส้มตำครับส้มตำนะครับ
อ๋อ โอ้
วันนี้
ส้มตำของป๋าเหลิมนะฮะรสเด็ดนะครับ
ปลาดุกย่าง ครับผมปลาเหลิมนะครับรสเด็ดนี่
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นห้องครัว
ครับผม ครับพ่อครัวไก่ย่าง
นะฮะ ทำกับข้าวกันตอนเช้าๆนะครับ
ครับไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างเอาปลาดุกนะครับอันนี้ย่างจากเตาอินฟราเรดนะครับตัวนี้นะครับ
วันนี้มี ฮะโอ้ ส้มตำชิมได้ไหมชิมได้ไหม
อินฟราเรด ครับชิมได้ครับแซ่บแซ่บแซ่บครับปลาแซ่บ
อ๋อเนี่ย แซ่บไร
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บเอาสอดวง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 
นะ มันต้องทดสอบ
อร่อยนะพ่อครัวเนี่ย
ฝีมือป๋าเหลิมมาเนี่ย
ครับผมครับผงชูรสครึ่งโลครับป๋า
ขาด
ขาดเนี่ย
ปลาร้า
ขาดปลาละปลาแดงยังมีอยู่โอ้บักใหญ่เลยครับ
อ๋อนี่ มีปลาแดก
ปลาแดง
มีปลาแดกด้วยนะครับนะ
ครับ ผงชูรสได้แบ่งครึ่งครับ
ก็จะมีเตรียมไว้
โอ้โห
ติดป้ายไว้
ผงชูรสนะครับ
บอกเลยนะครับ
นะนี่ผงชูรสนะฮะ
กินนะครับ
เผื่อสับสนนะครับนึกว่าน้ำตาล
ครับ เกลี้ยงลิ้นครับป๋า
อันนี้อะไรนะเขาเรียกว่าเป็นห้องทำอาหารกัน
ครับห้องครัวครับ
ทำอาหารครับผม
ห้องทำอาหารพนักงานหลักๆก็ป๋าเหลิมใช่ไหมเป็นคนทำอาหาร
ครับ ป้าเห
ครับ
นะครับ
ลิม
ผม
ป๋าเหลิมฝ่าย
ไอ้ทำกับข้าว
ทำกับข้าวด้วยนะครับนะโอ้เป็น
ครับผม
ก็จะมี
บรรยากาศนะครับมันกว้างด้วยห้องครัวนี้กว้างนะก็จัดให้เป็นระเบียบ
เอาจานมาจานมาจานมา
ครับ
นะฮะ
แล้วก็เดี๋ยว พาไปดูอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องสต็อกนะฮะโซนด้านบน
อ๋อมีห้องสต็อกอีกชั้นหนึ่ง
ครับผม
นะครับเก็บไว้ชั้นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปกัน
ครับผม ครับ
นะ อ๋อมาถึงแล้วครับ อ๋อนี่เป็นห้องสต็อกนะฮะเวลาสั่งสินค้าเสร็จนะครับก็พนักงานก็จัดขึ้นมาในห้องนี้เลย
ห้องนี้เลย
อ๋อโอ้นี่มี
ฮะวันนี้ก็จะมีบอร์ดผู้การอยู่เหมือนกันนะเป็นรูปท่านประธานของเราเองนะครับก็
นะฮะ อ๋อ
เอาข้างล่างก็อันนี้จะเป็นห้องประชุมในตัวเลยก็คือ
เป็นห้องประชุมสำหรับหัวหน้า
หัวหน้า
ไว้ประชุมงานกันแล้วก็เคลียร์งานที่เป็นส่วนตัว
ครับ ครับ ส่วนตัว
ก็มาใช้ห้องนี้
ครับผมก็เหมือนกับผู้การประชุมกับพวกเราด้วยนะครับเหมือนกัน
นะฮะ อ้าวผู้การมาประชุมทุกครั้งเลยนะฮะ
ครับผมนะเป็นกำลังใจก็จะเป็นการจัดอันนี้ก็จะเป็นจัดเครื่องก็จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะฝั่งนี้ก็จะเป็นเตาฟู
เป็นสัดส่วนเลยนะครับ
ครับ
วางก็เป็นระเบียบนะก็ตรวจเช็คง่ายด้วยฮะนะฮะตรวจเช็คง่ายด้วยนะครับ
เช็คง่าย อันนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่
อ๋อมีเจ้าหน้าที่นะครับอ้าววันนี้ฝ่ายอะไรครับนี่
นี่ตัดสต็อกนะฮะดูแล
ทำสต็อกคุณอดุลนะครับคุณอดุลชัยจันทร์นะครับกำลังทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อกำลังเช็คสต็อกครับ
อ๋อกำลังจะเช็คสต็อกเหรอฮะ
ครับเรียบร้อย
อดุลรับผิดชอบห้องนี้ทั้งหมดเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผม
อดุลทำไงฮะเช็ค
ก็เช็คจำนวนนะฮะว่าตรงไหมตามที่เราตัดไหมนะครับ
ตรงไหม นะ
ก็ ต้องตัดทุกวันนะครับ
ต้องตัดทุกวันนะครับแล้วก็เช็คตามความเป็นจริงทุกวันด้วย
ตัดทุกวันเช็คทุกวัน ใช่ครับผม
นะ
นะ
เห็นจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยเลย
ครับผมก็ถ้าเกิด
นะฮะ
เราจัดอย่างนี้มันจะเช็คง่ายนะเช็คจำนวนง่าย เวลาเราเปิดตามหน้าของแต่ละรายการ
เช็คง่ายด้วย
ครับผม
มองไปแล้วนะครับไม่เห็น สินค้าเขาเรียกว่าสินค้ารับผิดชอบ
รับผิดชอบอ๋อ
นะ กระจายยังไงฮะ
ไม่มีฮะก็คือว่า อันนี้ส่วนมากจะเป็นกล่องใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเครื่องรับผิดชอบของหัวหน้าไม่มีเลย
อ๋อ นะฮะ
นะครับนะ
ในห้องนี้นะครับจะต้องเป็นกล่องใหม่พร้อมขาย
ครับพร้อมขายเลย
นะครับนะเพื่อให้พนักงานเกิดนะความมั่นใจด้วย
มั่นใจในสินค้าด้วยนะครับ
นะฮะ ไม่ใช่ว่ากล่องเก่ายังเอามาตั้งในสต็อกอยู่ไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับผม
อย่างนี้ไม่มีนะ อ๋อโอ้นี่ก็เป็นระเบียบจริงๆนะครับห้องสต็อกนะครับต้องยอมรับว่าจัดสรรได้ลงตัวนะครับนะฮะนะก็เป็นระเบียบนะดีมากเลยนะครับนะฮะ
จัดเป็น ก็เดี๋ยวพาชมอีกห้องหนึ่งนะก็จะเป็นห้องนอนของพนักงาน
อ๋อที่ขาดไม่ได้นะครับนะความเป็นอยู่ของพนักงานนะเป็นอย่างไร
ต่อไปเลย ไม่ได้ ครับ
นะครับนะเพราะว่าไปบางที่นะครับพนักงานอยู่ยังไงนะฮะอ่ะเดี๋ยวต้องให้ผู้ช่วยพาชมแล้วกัน
นี่นะก็จะเป็นมุมของ ที่พักผ่อนนะ
อ๋อ
เป็นที่นอนของพนักงานเลยนะครับนะก็
นะครับก็ถือว่าเป็นที่หลับที่นอนของพนักงาน
ครับผม
นะครับนะ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นชั้นลอย
ครับชั้นลอย
มีที่นอนของพนักงานนะนอนอยู่2คนตรงนี้
สองคนนะก็จะ
นะอ๋อก็จัดเป็นระเบียบนะส่วนที่เหลือก็จะพักอยู่ด้านบนอีก
อยู่ด้านบนก็มี
นะฮะ อ๋อเดี๋ยวเราไปดูด้านบนด้วย
ได้ครับ
นะครับ อ๋อพนักงานก็จัดเป็นระเบียบนะครับ มี ที่แขวนเสื้อผ้านะครับนะ
ง่าย
ดูโล่งดีครับดูโล่งดีนะแล้วก็เป็นระเบียบด้วยนะครับอ๋อส่วนมากพนักงานก็จะอยู่กันห้องนี้
ครับผมส่วนมากจะอยู่เยอะเลยห้องนี้
นะครับห้องนี้ อ๋อ
ครับ
ก็ถือว่านะครับความเป็นอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับนะพนักงานนะครับมีระเบียบเรียบร้อยนะครับหลังจากตื่นนอนเสร็จก็
ครับก็
พับ
ของใครของมันเลยนะก็จะไม่ใช่ว่าจะมีหัวหน้าตรวจอีกทีหนึ่งก็เป็นหัวหน้าอภร
ห้อง นะ อ๋อ นะฮะ
รับผิดชอบ
หัวหน้าอาภรณ์
ครับ
ตรวจที่หลับที่นอนด้วยนะครับเสื้อผ้านะครับก็มีราวแขวนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
ครับ
นะ
เราจะข้างในก็มีอีกมุมหนึ่งนะในห้องก็มีนะนี่ในห้องเลย
อ๋อเป็นห้อง นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องนอน อ๋อมีเต็นท์ด้วย
มีฮะ
มีเต็นท์ด้วยนะครับ
ก็ช่วงนี้ก็เป็นฝนตกบางคนก็ ยุงเยอะนะฮะยุงเยอะ
ยุงเยอะ นะครับก็มีเต็นท์นะครับนะ ก็จะเห็นความเป็นระเบียบนะครับนะมีพัดลมมีอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับนะแต่จันทบุรีก็ ไม่ค่อยร้อนฝนตก
ครับฝนตก
แต่หลักๆก็คือห้องนอนของพนักงานต้องเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเพราะว่าจะได้ อยู่แบบสะอาดสะอ้านนะฮะแล้วก็ อยู่แล้วมีความสุขนะครับไม่อดอู้นะของไม่ใช่ของเละเลยนะนี่ต้องมีการจัดระเบียบนะมีหัวหน้าดูแลนะครับพนักงานก็อยู่มีความสุข
อ๋อ อ๋อ
นะครับ
นะโอ้นะครับก็ถือได้ว่านะครับวันนี้มาเยี่ยมชมนะเขตจันทบุรีก็เห็นในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายนะครับในส่วนของผู้ช่วยเองที่พาหัวหน้าทำพาน้องๆเขาทำนะครับนะเป็นความรักความสามัคคีด้วยนะครับดูแลคนเนี่ยครับก็ดูแลด้วยใจนะครับความเป็นอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญก็เห็นในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงนะเยอะมากขึ้นนะตรงนี้ต้องขอชื่นชมจริงๆนะครับ
ครับ ครับผม
นะฮะเดี๋ยวเราไป ข้างล่างกันต่อ
ข้างหลัง
นะครับนะฮะ ครับหลังจากที่ผู้ช่วยไพวันนะครับพาพวกเราเยี่ยมชมทุกซอกทุกมุมแล้วนะครับก็ได้มีโอกาสก็มานั่งคุยกันต่อสักเล็กน้อยนะครับนะต้องถามความรู้สึกของผู้ช่วยไพวันนะครับนะจากการเปลี่ยนแปลงนะฮะที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยือนนะฮะนะเมื่อก่อนจะไม่ค่อยมีระบบระเบียบแต่ตอนนี้นะครับนะมีทำงานที่เป็นระบบระเบียบนะครับที่พักอาศัยน่าอยู่จริงๆอะไรเป็นแรงจูงใจให้ผู้ช่วยได้เปลี่ยนแนวคิดครับ
อ๋อก็มีครั้งหนึ่งนะครับที่ ผมได้ไป ดูงานนะฮะก็ดูงานกับผู้ช่วยธวัชชัยทองจันทร์นะครับก็
อ๋อ
มีการสอนการ ได้ไปดูภาพจริงๆเลยนะว่า มันแตกต่างกับที่ผมดูแลอยู่นะครับก็ได้ไปดูความเปลี่ยนแปลงความเป็นระเบียบมีวินัยพนักงานก็มีความสุข
อ๋อ
บ้านพักก็สะอาดเรียบร้อยทุกอย่างเป็นระเบียบก็เลย ไปศึกษาได้ความรู้มาประยุกต์ใช้
อ๋อ มาประยุกต์ใช้นะฮะคือไปศึกษาดูงานนะฮะกับผู้ช่วยธวัชชัยทองจันทร์นะที่เขตปักธงชัยนะและได้เอากลับมานำพัฒนากับตัวเอง อ๋อก็ เป็นสิ่งที่นะพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะก็มาเยี่ยมเยียนวันนี้นะครับก็เห็นพนักงานทั้งหมดเกือบ30คนดูแลพนักงานยังไงครับ30คนเนี่ย
ก็ดูแลด้วยใจนะครับก็จะมีหัวหน้าอีก4ท่านนะดูแลก็คือดูแลความเป็นอยู่นะแล้วก็เสื้อผ้าอะไรทุกอย่างนะครับก็
อ๋อ อ๋อ
ดูแลคือว่าเราไม่ทอดทิ้งเขานะครับก็ดูแลเรื่องสุขภาพมั่งอะไรมั่งนะครับการกินการอยู่การนอนทุกอย่างมีอะไรก็ให้คำปรึกษาได้
เรียกว่าดูแลด้วยใจจริงๆนะครับนะยิ่งเขตจันทบุรีนะครับฝนตกบ่อยนะฮะพนักงานไม่สบายนะครับก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันอยู่ตลอดเวลานะครับก็ให้หัวหน้าทีมดูแลพนักงานของตัวเองอย่างใกล้ชิดนะครับนะถ้าเกิดคุยในเรื่องของงานนะครับก็ถือว่าพัฒนาขึ้นก็ คือแบ่งหน้าที่ให้หัวหน้านะครับมีความรับผิดชอบ ต่อตัวเองมากขึ้น นะอันนี้คือต้องถามนะครับนะฮะหน้าที่ที่แบ่งอย่างคุณอดุลครับคุณอดุลมีหน้าที่อะไรฮะในเขตของเรา
อ๋อครับก็หลักๆเลยเนี่ยก็คือ พนักงานนะครับตอนเช้านะครับก็เห็นอยากเห็นความสุขนะฮะเห็นพนักงานมีความสุขนะอารมณ์เปิดยิ้มแย้มแจ่มใสก็จะนะเช้าบางทีก็ประชุมมั่งกิจกรรมมั่งเล่นเกมมั่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็อาจจะมีพวกสินค้านะครับเพิ่มเข้ามา แล้วก็อันนี้จะเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือกันนะครับของผู้ช่วยไพวันเองก็งานเยอะตัวผมเองก็เลยเข้ามาช่วยดูแลในเรื่องของสต็อกนะสินค้าก็คือพยายามจะให้มันตรง
อ๋อ
นะเพื่อว่าป้องกันปัญหานะต้องเช็คทุกวันเช็คบ่อยๆนะครับผมตรงนี้คืองานตรงนั้น
อืม อ่า ครับ หน้าที่หลักๆของคุณอดุลก็คือสร้างความสุขให้กับพนักงาน
ครับผมตรงนั้น
เช้าๆก็มีประชุมนะครับสร้างเสียงหัวเราะนะครับแล้วก็ช่วยงานโดยการทำหน้าที่ตัดสต็อกสินค้า
ครับมีประชุม ครับ ตัดสต็อกเช็คสต็อก
สต็อก ตัดทุกวันนะครับตัดทุกวัน
ใครมาเถอะ
นะครับอ่ะนะฮะนี่คือแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบทีนี้ต้องถามคุณอาพรนะครับนะคุณอาพรมีหน้าที่ส่วนความรับผิดชอบภายในเขตอย่างไรบ้างครับ
ครับอย่างหน้าที่ก็คืออย่างตรวจรถนะครับจะดูแลรถเรื่องของหม้อน้ำนะครับ เรื่องของความสะอาดภายในรถนะครับเรื่องของน้ำกันนะครับผม
อ๋อ
แล้วก็ดูแลเรื่องของชุดสาธิตตอนเช้าวันจันทร์นะครับ ก็คือมาตรวจทุกวันนะครับ ตอนเช้ามาวันจันทร์นะครับ
ก็ตรวจ
ครับผม
นะฮะก็มีหน้าที่แล้วก็รับผิดชอบของตัวเอง
ครับ
นะฮะ ก็ ถือได้ว่านะฮะทุกคนนะครับรู้จักบทบาทตัวเองแล้วกันนะครับรู้จักบทบาทมีหน้าที่แล้วที่มอบหมายไปนะครับทุกคนก็นะฮะรับผิดชอบกับตัวเองนะคือทำงานนะอย่างมีความรับผิดชอบนะครับนะก็เรียกว่านะทำให้นะครับก็มีบรรยากาศในเรื่องของการทำงาน นะครับนะ และอีกเรื่องหนึ่งที่เห็นนะครับมาเห็นแล้วในเรื่องความเปลี่ยนแปลงนะครับพนักงานมีความสุขนะเขาเรียกว่าดูแลความสุขพนักงานยังไงนะฮะ
ก็พนักงานมีความสุขก็คือ เราทำงานมาเหนื่อยๆนะก็พูดคุยกัน ครับนะมีปัญหาอะไรก็คุยกันปรึกษากัน ครับแล้วก็ <coughs> หัวหน้าก็ตัวผมเองก็เข้าไปดูนะครับใครมีปัญหาก็เข้าไป คุยไปอะไรเงี้ยให้พนักงานไม่เครียดนะครับไม่อยู่ห่างกันเกินไปสำหรับผู้ช่วยกับพนักงาน พยายามใกล้ชิดพนักงานก็มีความสุขไม่เกรงมาก
อ๋อ ไม่ เรียกว่าคือเข้าถึงพนักงานนะครับนะทุกคนไม่เฉพาะนะทีมงานของเราเองนะครับก็คือทุกงานทุกทีมงานเราก็สามารถที่จะพูดคุยนะครับนะได้ทราบว่านะนอกจากนะมีกิจกรรมนะทำอาหารกันนะครับมีเล่นกีฬาด้วยนะครับมีเล่นกีฬา นะครับไกลไหมฮะถ้าเกิดเป็นสนามกีฬาจากนี้ไป
ก็ใกล้ๆประมาณ300 เมตร
อ๋อ300 เมตรนั่นเองนะครับเป็นสนามฟุตบอลนะครับฝนไม่ตกก็ไปเล่นกีฬากันนะครับก็เพิ่มความสุขให้กับพนักงานสุดท้ายนะครับถ้าคิดว่าภายในเขตของเราเนี่ยนะ ยังที่จะต้องพัฒนานะครับหรือเพิ่มเติมในส่วนไหนนะฮะผู้ช่วยมอง
ก็ที่เพิ่มเติมก็คือน่าจะเป็น บอร์ดประชาสัมพันธ์ด้านหน้าก็คือมันจะเล็ก
อ๋อมันจะเล็กนะฮะ inkjet ใช่ไหมฮะ inkjet อ๋อ
ป้าย ก็จะ ทำให้ป้ายใหญ่ขึ้น
อ๋อไม่เป็นมาตรฐานขับรถผ่านไปผ่านมานี่เห็นนะครับนะฮะวันนี้นะครับก็ถือได้ว่านะฮะมาเยี่ยมเยียนในส่วนของเขตจันทบุรีนะก็เห็นในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายนะครับนะวันนี้ก็เลยนะอยากจะเป็นเขตนะครับนะที่เป็นต้นแบบเรียกว่าเป็นต้นแบบก็ว่าได้นะครับบริหารจัดการนะความเป็นอยู่ของพนักงานนะครับนะฮะ เกิดความรู้สึกประทับใจและอยากอยู่อยากทำงานนี่คือความสุขของพนักงานบริหารโดยนะฮะของคุณผู้ช่วยไพวันจันทแสนนะครับวันนี้นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งนะครับนะฮะในฐานะที่มาเยี่ยมเยือนทุกครั้งนะครับวันนี้ก็ไปตลอดทุกซอกทุกมุมแล้ว นะท้องก็เริ่มหิวแล้ว นะวันนี้มีเมนูอะไรไม่เห็นมีด้านหลังทำเสร็จแล้วเสร็จยัง
ก็เสร็จแล้วครับ
อ๋อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวด้วยกันพร้อมๆกันนะต้องถามพนักงานนะอาหารพร้อมยังครับ หิวแล้วท่าทางจะหิวแล้วเดี๋ยวเราทานอาหารพร้อมๆกันเลยนะฮะเชิญครับ
มาทางนี้เลยครับมาทางนี้ครับ
มีเมนูอะไรครับ
นี่
ตำส้มตำถั่วนะฮะพนักงานนะครับครอบครัวเดียวกันนะครับ
ครับผม ไก่ย่างปลานะฮะ ซุปหน่อไม้มีนะ
หมกไม่ครับ
ไม่ว่าไก่เนื้อปลานะปลาไหลไม่มี
ปลาดุกครับปลาดุกครับหัวปลาดุกนี่ครับปลาดุก
หมกหน่อไม้คือบ่แบ่ง
พนักงานมาหมดทุกคนยัง
ตำบักทั่วตำบักหุ่งมีเบิดหลายอย่าง
นะครับก็เหลือ แบ่งหมกหน่อไม้ไว้
แตงบักทั่วบักบักบักแป้งอยู่นี่เบิดแล้ว
โอเค เริ่มลงมือเลย
โอเค
คนเมืองจันทบุรีพูดกี่ทีก็ต้องมีหิลงท้ายถ้าถามว่าฉันจะไปไหน ต้องพูดอย่างนี้ไง ไปไหนมาฮิ คนบ้านฉันนะพูดกันดีๆลงท้ายฮิคนแถวนี้ต้องหัน หน้ามาพูดจา กัน ไม่ทะลึ่งเลยนั่นสำเเนียงบ้านฉันเองบ้านฉันเป็นบ้านหลังน้อยน้อยเรื่องเพชรเรื่องพลอยฝีมือฉันเจ๋งส่วนเงาะทุเรียนของพ่อฉันเองขายได้ตั้งหลายเข่งมีตังเก็บตั้งหลายร้อยถ้ามาอยู่เมืองจันทบุรีฝึกพูดฮิเอาไว้สักหน่อย รับรองว่าจะรวยไม่ใช่น้อย ทั้งเพชรทั้งพลอยน้ำใจเกิน100%